เปิดบ้านหมอก้องสรวิชญ์โดนขุดวีรกรรมสนั่นโซเชียล ทำนางเอกช่องสามถึงกับลบไอจีออก เปิดบ้านหมอก้องสรวิชญ์โยงคอมเมนต์ถึงหมอฤทธิ์โดนขุดวีรกรรมยับ หลังหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์นักแสดงและแพทย์คนดังออกมาฝากข้อความถึงรุ่นพี่คนสนิทโตโน่ภาคิน เกี่ยวกับภารกิจการว่ายข้ามน้ำโขง คำพูดของหมอฤทธิ์ก็ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสข้อความคอมเมนต์ของหมอก้องสรวิชญ์นักแสดงและแพทย์คนดังอีกคนว่าตั้งใจโยงพาดถึงหมอฤทธิ์เป็นแน่ทำให้ชื่อของหมอก้องสรวิชญ์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง เรียกได้ว่าแฮชแท็กหมอก้องกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตหยิบยกมาพูดถึงกันสนั่น นอกจากประเด็นที่คนโยงว่าหมอก้องดูเหมือนจะคอมเมนต์เดือดพาดกลับหมอฤทธิ์ชาวเน็ตก็ยังไปขุดวีรกรรมของหมอก้องที่ทำบรรดาคนดังสุดเอือมออกมาไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์รูปภาพของหมากปริญว่าในรูปมีหมากี่ตัวครับ หรือเบลล่ารานีว่าเฮ้ยในรูปมีควายกี่ตัว หมอก้องยังเคยคอมเมนต์รูปของหนุ่มก๊อตจิรายุในภาพที่มีเลือดเปื้อนหน้าว่าอุ๊ยปจดเต็มหน้าหรือตอนที่ดาราตลกอย่างเฟิร์นพัสกรลงรูปว่าเพื่อนส่งดอกไม้มาให้ทั้งที่ยังไม่ถึงวาเลนไทน์แล้วหมอก้องก็มาคอมเมนต์ว่าไม่หรอกช่วงนี้ราคายังไม่แพงคงเห็นว่าเหมาะกับคนอย่างคุณมากกว่าจนสาวเฟิร์นมาตอบกลับว่าคุณเป็นใครคะดิฉันไปเอาอุจจาระละเลงเครื่องปรับอากาศบ้านคุณหรอจริงๆแล้วยังมีดาราอีกหลายคนที่หมอก้องเข้าไปคอมเมนต์แย่ๆหรือกรณีที่หมอก้องสอนการปฐมพยาบาลผิดวิธีออกรายการโทรทัศน์ทำคนวิจารณ์กันสนั่นโดยเฉพาะแพทย์หลายๆคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่หมอก้องทำออกสื่อนั้นมันส่งเสริมความเชื่อผิดๆให้กับประชาชนและยังมีตอนที่ช่วงโควิดระบาดหนักหมอก้องออกเจลแอลกอฮอล์ขายแต่ดันบอกชนิดแอลกอฮอล์ผิดงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอะไรที่เคยทำในอดีตของหมอก้องยังโดนขุดมาเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มคนเก่งที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับหมอก้องสรวิชญ์ที่มักจะมีผลงานในวงการออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอดและวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของหมอก้องและสาเหตุที่เจ้าตัวออกจากราชการมารับงานแสดงที่ทราบมาก็คือออกจากหมอมาเป็นนักแสดงจริงไหมไม่เชิงต้องใช้คำว่าออกจากราชการแต่ก็ยังไปตรวจอยู่เหมือนเดิมยังเข้าตรวจอยู่ถามว่ายังรับราชการอยู่ไหมไม่แล้วแต่เป็นหมอทำไมเลือกที่จะลาออกเพราะตอนนั้นยังถ่ายละครไม่จบแล้วถามว่ารักอาชีพนักแสดงไหมรักการเป็นนักแสดงถ้าเกิดลาออกมาแล้วเรายังเป็นหมอได้ไหมก็ยังเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อน